สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับ มาพบกับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายในการ เก็บงานของเราแล้วนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ กับ พื้นที่แปดไร่นะครับ พิกัด อยู่ที่บ้านจานตำบล ทุ่งเขาหลวง อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมได้มาชม ผลงานของเรานะครับ กับราคาเหมาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดนะครับ กับการ ทั้งขุด หลุมนะครับ ปลูกกล้วยนะครับด้วยนะครับ อยู่ด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปชมนะครับ ก็นะครับที่หลักๆข้างหน้านะครับ เป็นพื้นที่หน้าแคบนะครับ จากที่ผมยืน เห็นถังสีเขียวนั้นไหมครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าเมตรนะครับ ไม่ถึง สี่สิบ เมตรนะครับ หน้าแคบนะครับ และก็ ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นลานอเนกประสงค์นะครับ อยู่ที่ประมาณสองไร่นะครับ นี่ เป็นลานอเนกประสงค์แล้วก็ ตรงนี้นะครับ จะเป็นลานจอดรถแล้วก็ เป็นศาลาอเนกประสงค์ต่างๆนะครับ เบื้องต้นนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะทำใน เกษตรเชิงท่องเที่ยวหรือว่าเป็น ฟาร์มสเตย์นะครับ แต่ก็อยู่ในรูปแบบของคำว่าโคกหนองนาโมเดลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโคกนะครับ เป็นโคก จะเป็นลานจอดรถจอด อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ พื้นที่ตรงนี้นะครับ จะเป็นการตกแต่งนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับ ทั้งหมดเลยนะครับ จาก การสอบถาม เจ้าของนะครับ ก็ ไปดูด้านในนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ใน การขุดของเรานะครับ รวม ที่เราขุดทั้งหมดนะครับ สิบห้าวันเต็มเลยนะครับ สิบห้าวัน นะครับ ลงงานวันที่สี่ มีนานะครับ เสร็จวันที่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ การเก็บงานของเราในวันนี้นะครับ แล้วก็นะครับ มีการวางท่อ นะครับ รวมอยู่ด้วยนะครับก็เบ็ดเสร็จ เสร็จสิ้นทั้งหมดแล้วนะครับ ในราคาเหมารวมทั้งหมด นะครับอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ พื้นที่แปดไร่นะครับ นี่เลยนะครับตรงนี้ก็จะ เป็น ลานที่ปลูกบัวนะครับก็จะไม่ ลึกเท่าไหร่นะครับความลึกอยู่ที่สองเมตรนะครับ แล้วก็อาจจะมีการทำสะพานยื่นเพื่อที่จะ ให้อาหารปลานะครับอยู่ตรงจุดตรงนี้นะครับก็ จะเป็น สถานที่พักผ่อน แหล่ง ท่องเที่ยวนะครับในอนาคตนะครับ ตรงนี้ก็จะอาจจะเป็นศาลาแล้วก็ทำสะพานยื่นเข้าไปนะครับ ด้านหน้าศาลา ตรงนี้ก็อาจจะเป็น ที่ให้อาหารปลาอะไรต่างๆนะครับแล้วแต่เจ้าของจะสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับในอนาคตนะครับแต่ก็ ตอนนี้ได้วางแผน ในการที่จะทำ เขาเรียกว่าที่พักนะครับโฮมสเตย์นะครับก็จะ ยื่น เสาลงไปใน ตะพักนะครับ เวลาน้ำเต็มมาก็คล้ายกับว่า ศาลาอยู่กลางน้ำนะครับก็ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน สะพานมาด้านนี้แล้วก็ออกด้านซ้ายด้านขวานะครับเพื่อที่จะให้เดิน ชม ดอกบัวนั่นเองนะครับ นี่ ด้านนี้ก็จะลึกนะครับลึกจะเป็นธนาคารน้ำสองจุดนะครับตรงนี้กับด้านโน้นนะครับ แล้วก็ เรากำลังขุด <laughs> หลุมกล้วยอยู่นะครับ ในราคารวมทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับก็ จะมีการขุดหลุมกล้วยด้วยนะครับ นี่ หลุมปลูกกล้วย นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินชม รอบบริเวณเลยนะครับ ด้านโน้นยังไม่ขุดนะครับกำลังขุดมาจากด้านหลังด้านโน้นนะครับ ที่ เป็นนานะครับ นี่นะครับ อลังการมากนะครับในการ ออกแบบนะครับ ในจุดต่างๆซึ่งนะครับ เจ้าของได้ สร้างสรรค์ในการออกแบบ เองนะครับ แล้วก็ ผลงานการขุด นะครับของเรานะครับก็ <laughs> ใช้ จินตนาการร่วมด้วยนะครับในการขุด นะครับเพื่อให้ งานออกมา ดีนั่นเองนะครับ เพื่อให้สวยงามนะครับ การเก็บงานการขุดนะครับ รายละเอียดทุก การขุดนะครับก็ได้ใส่ใจ ใน รายละเอียดในการขุดต่างๆนะครับด้านนี้ก็จะเป็นธนาคารน้ำอีกหนึ่งจุดนะครับเราได้ทำการเจาะสองจุด ใน พื้นที่ ของบ่อนะครับก็อยู่ รวมๆน่าจะประมาณสองไร่ กว่านะครับในการขุดบ่อนะครับ นี่นะครับ ให้ ชมภาพ นะครับ รวมๆนะครับ หลังจากที่เราได้ขุดเสร็จสิ้นไปแล้ว นะครับ ก็ ให้มาชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ นี่นะครับน้ำนะครับ ก็เริ่ม สูงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะว่า มีการ เติมน้ำบาดาลลง ไปด้วยนะครับนี่ น้ำบาดาลหรือ แผงโซลาร์เซลล์ นะครับ เมื่อวานกับวันนี้นะครับ ที่ เติมลงนะครับ นี่ครับ แดดร่มลมตกนะครับก็อาจจะไหล ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่า ค่ำแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ เบิมนะครับตะพักชั้นล่างนะครับตรงนี้นะครับก็จะกว้างนะครับเพื่อที่จะ ทำตอหม้อนะครับเสา นะครับ ที่พักนะครับยื่นลงในน้ำนั่นเองนะครับถึง ได้ทำกว้างนะครับ อีกไม่นานน้ำก็คงจะ เต็มแล้วนะครับ เพราะว่าแดดช่วงนี้นะครับ มาดูความ เตรียมพร้อมของ เจ้าของพื้นที่นะครับก็ตอนนี้นะครับได้เตรียมเกล็บดำ นะครับจากเสียศักดิ์นะครับก็ มาส่งเมื่อเช้านี้นะครับ สองพ่วงนะครับ สองพ่วงก็หกสิบตันนะครับ เอามา เพื่อที่จะปลูกกล้วยนะครับเตรียมพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสารั้วด้านนี้นะครับก็ เริ่มจะ ปักเป็นบางส่วนแล้วนะครับ นี่นะครับเสารั้วแล้วก็ฟางนะครับเตรียมพร้อมหมดเลย นี่ มาดูนะครับ <coughs> ความห่างนะครับระยะของรั้วก็น่าจะอยู่ที่สามเมตรครับ ความ สูงนะครับของเสาก็ สองเมตรนะครับ สองเมตรหรือสามเมตรนะครับผมก็ไม่แน่ใจ น่าจะสองเมตร ตรงนี้ก็จะ กว้างมากนะครับ ด้านโน้นนะครับผมลืมบอกไปว่าเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ตรงข้ามกับบ่อตรงนี้นะครับ นี่นะครับกลับมาชมอีกด้านหนึ่งนะครับ สำหรับความลึกของบ่อนะครับรวมสะดือน้ำก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดเมตรกว่านะครับ จากพื้นดินเดิม นะครับ ส่วนที่ ตรงนี้นะครับ ที่เราได้ทำการเจาะนะครับผ่านไปได้สองวันนะครับน้ำก็ออกดี พอสมควรนะครับ ใหญ่อลังการมากนะครับ อลังการงานสร้าง <laughs> ก็ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ทำการ ย้ายรถ นะครับไปลงที่ใหม่นะครับก็ห่างจาก พื้นที่ตรงนี้นะครับไปประมาณหนึ่งกิโล นะครับ ด้านโน้นนะครับน่าจะ ฝั่ง ทางโน้นนะครับ หนึ่งกิโลแต่ก็ต้อง ขนรถนะครับบรรทุก อ้อมน่าจะ <laughs> ประมาณสามกิโลนะครับเพราะว่า ไม่อยากเดินลัดไปนะครับมัน คันนาเยอะนะครับ นะครับ สระบัว สระบัวก็ นะครับ เจ้าของ จะปลูก บัวไหว้พระนะครับไม่ใช่ไม่ได้ปลูกบัวที่สายบัวอะไรนะครับที่เป็นสี นะครับ นี่นะครับ ผมจะให้ชม ก็โอเคนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ ติดตามชมผลงานของเรา เป็นยังไงบ้างครับพี่ <laughs> นะครับตอนนี้ก็รถไถกำลังรีบ นะครับ เก็บงานสุดท้ายนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามชมผลงาน ของเรานะครับท่านใดที่กำลังจะหาข้อมูลในการที่จะขุด นะครับก็ ติดตามชมผลงานของเราได้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามทุกคลิปไม่ให้พลาดนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ